สวัสดีครับ ผมชื่อนายนันทภพฟูกิน คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วันนี้จะมาสอนการติดตั้ง ROS ครับ ROS คือ Robot Operating System เป็นระบบที่มีความยืดหยุ่นสำหรับการเขียนซอฟต์แวร์ ควบคุมหุ่นยนต์ ซึ่งจะรวบรวมชุดเครื่องมือและชุดคำสั่งต่างๆ ที่จำเป็นในการพัฒนาหุ่นยนต์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะลดความยุ่งยากให้กับการสร้างและพัฒนาหุ่นยนต์ที่มีความซับซ้อน และมีประสิทธิภาพในการพัฒนาแพลตฟอร์มหุ่นยนต์ที่หลากหลาย เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาติดตั้ง ROS กันนะครับ โดยที่ผมจะติดตั้งก็คือติดตั้งใน Linux Ubuntu นะครับ ขั้นแรกเลยให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ครับผม แล้วก็ search ไปคำนี้เลยนะครับ wikiros.org ครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บ เราให้เลื่อนลงมาครับ เราจะเจอวิธีการติดตั้งอยู่ว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเป็นยังไง เริ่มแรกก็จะมีโค้ดมาให้เราใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเลยให้เรากดย่อจอเล็กอันนี้ก่อนครับ เสร็จปุ๊บกด Ctrl Alternate แล้วก็ T ครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าต่างอันนี้มาให้เราใส่นะครับ ให้เรา Copy ลิงก์นี้ แล้วก็ไปวางเลยครับ แล้วก็กด Enter ครับ ทีนี้มันก็จะบอกให้เราใส่รหัสผ่านของเรา ก็คือมันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าก็คือตัวอักษรมันอยู่ในนั้นแล้วแหละ ทีนี้เราไปขั้นตอน 1.3 นะครับ อันนี้ก๊อปมาให้หมดเลย ทีนี้ก็รอให้มันอัปเดตอะไรของมันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ขั้นตอน 1.4 นะครับ พิมพ์อัปเดต โอเคพอมาถึงอัปเดตอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ พอมาถึงนี้เราก็ไปที่ให้เราเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็กด Enter ครับ ไปที่ขั้นตอน 1.5 นะครับ ก๊อปอันนี้มา เราก็จะติดตั้งตามขั้นตอนนี้เรื่อยๆนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่ ROS Total Bot Install ให้เรา Copy ข้อความนี้นะครับ แล้วก็วาง Enter คือผมก็ไม่แน่ใจว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่า มันเลยทำให้ Total Bot Simulator ไม่เด้งขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมเอาวิธีให้ดูแล้วกันครับว่าถ้า Total Simulator มันทำงานมันจะเป็นรูปแบบไหนครับ ก็จากในคลิปวิดีโอนะครับ ถ้ามันรันถูกต้องมันจะเด้งขึ้นมา Simulator Total นะครับ เป็นรูปแบบอย่างนี้ ตัวตรงนี้จะเป็นตัว Total ที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ให้เราใส่คำสั่งว่าให้มันเคลื่อนที่ไปทางไหน เพื่อหลบสิ่งกีดขวางภายใน Virtual 3D อันนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรดีๆ สามารถแนะนำผมได้นะว่าแบบผมทำผิดพลาดตรงไหน ก็ขอบคุณมากๆครับ